เป็นพิธีลงนาม ความร่วมบันทึกข้อตกลง ความร่วมมือ ระหว่างบริษัท โยโกฮาม่า โฮลดิ้ง เอเนจีไทยแลนด์จำกัดกับ สหกรณ์การเกษตรกุดู โดยผมนายเกรียงไกร ไทยอ่อนเป็นตัวแทนผู้ลงนาม และก็ตัวแทนของบริษัทโยโกฮาม่าก็คือมิสเตอร์ ริชาร์ด อุจิ ยามา หรืออีก ชื่อหนึ่งที่ที่เป็นชื่อของญี่ปุ่นของเพิ่นก็คือจุนอิชิ อุจิยามะเพิ่นมีสองชื่อ นะครับ นี่เป็นบันทึกข้อตกลงความร่วมมือโครงการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์แบบติดตั้งบนพื้นดินณห้องอาหารครัวอีสาน นะครับ โดยผมลงนามเป็นคนแรกและก็ท่าน รองประธานกรรมการบริษัท โยโกฮาม่าโฮลดิ้งเป็นผู้ลงนาม ลำดับถัดไป ที่จริงลงนามมีจำนวนสามคนก็คือรองประธานคนอีกคนหนึ่งก็คือท่าน พ่อหนูสุยทองซึ่งตรงนี้ อ่ะเชิญพ่อหนูสุยทองครับ ลงนามจักหน่อยหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวสิได้มีมีพิธีพิธีมอบแลกเปลี่ยน เอ็ม โอ ยู กันเนาะ พ่อหนูพ่อหนูยืนฝั่งนี้ แลกกัน นี่เป็น โครงการแรกของจังหวัดหนองบัวลำภูที่มีการเซ็นบันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือเซ็น เอ็ม โอ ยู ระหว่างบริษัทเอกชนกับภาคสหกรณ์การเกษตรกุดู จำกัด เป็นต้นแบบหรือเป็นแบบอย่างของสหกรณ์อื่นๆที่ สามารถที่จะเอาไป นำไปเป็นต้นแบบได้ครับ โอเค โครงการที่เกิดขึ้นเป็นโครงการ บันทึกข้อตกลงความร่วมมือเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่สหกรณ์ และก็สมาชิกของสหกรณ์ ระวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านที่ชมรายการอยู่ขณะนี้ก็ ขอให้ได้เป็นแบบอย่างนะครับในสิ่งที่ดีนำสิ่งที่ดีเข้ามาสู่สังคมนะครับขอบคุณครับ